สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูการจะมาอธิบายการทำข้อสอบซาเลเซียนนะคะ ของปีการศึกษาที่ผ่านมา เรามาเริ่มกันเลยนะคะลูก จากการติวคาบที่แล้วนะคะ โจทย์ข้อนี้เราต้องตอบคำถาม 16ถึง18 นะคะ ทั้งหมดนี้ดังที่ครูบอกเนาะ นะคะ ตรงนี้คือข้อมูลดิบ โจทย์ว่าอันตรภาคชั้นแรกกำหนดให้เริ่มที่ 21 ซึ่งเราหาความกว้างนะคะ ของอันตรภาคชั้นเราได้เท่ากับกว้างเท่ากับ 10 คือข้อ 16 ที่เราหาไปนะคะ เรามาดูข้อ 17 กันต่อ 17 เขาบอกว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่ 5 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ มาดูกันการจะหาขอบล่างอันดับแรกนะคะ เรามาดูอันตรภาคชั้นแรกคือ 21 ที่โจทย์กำหนดให้ ถ้ากว้าง 10 นะคะ 21 22 23 24 25 ไปจนถึง 30 ก็คือกว้าง 10 ชั้นแรกก็คือ 21 ถึง 30 นะคะ อันนี้ชั้นที่ 1 ต่อไปชั้นที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 31 ถึง 40 ชั้นที่ 3 ก็จะเป็น 41 ถึง 50 ชั้นที่ 4 ก็จะเป็น 51 ถึง 60 นะคะ ชั้นที่ 5 ก็จะเป็น 61 ถึง 70 ต่อไปนะคะ ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 6 ก็จะเป็น 71 ถึง 80 แล้วก็ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่ 5 อันตรภาคชั้นที่ 5 ก็คือ 61 ถึง 70 นะคะ ขอบล่าง แล้วก็ขอบบน ขอบล่างนำ 61 นะคะ ค่าต่ำสุดลบ 0.5 ลูกก็จะได้ขอบล่างเท่ากับ 60.5 ตอบข้อคอควายนะคะ แต่ถ้าเราจะหาขอบบน ครูบอกว่าให้นำค่าสูงสุด บวก 0.5 ก็จะได้เท่ากับ 70.5 นะคะ โอเค ต่อเลยนะคะ ข้อ 18 จุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นที่ 3 นะคะ ชั้นที่ 3 ที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ 41 ถึง 50 ใช่ไหมคะ ชั้นที่ 1 21 ถึง 30 ชั้นที่ 2 31 ถึง 40 แล้วก็อันนี้ชั้นที่ 3 นะคะ การจะหาจุดกึ่งกลางของชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนนะคะ วิธีการก็คือให้เรานำค่าต่ำสุด บวกค่าสูงสุด แล้วหารด้วย2นะคะ เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางแบบนึงนะคะ ของอันตรภาคชั้นจะได้เท่ากับค่าต่ำสุดของชั้นนั้นนะคะ บวกค่าสูงสุด แล้วนักเรียนนำมาหารด้วย2เราก็จะได้จุดกึ่งกลางของแต่ละชั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้เท่ากับ 91 หาร 2 นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น 45.5 โอเคนะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ มาดูกันต่อเลยนะคะ ข้อ 19 นะคะ เขาบอกว่าจากการสำรวจค่าใช้จ่ายของนักเรียนทั้งหมด 9 คน ได้รับในแต่ละวันนะคะ 9 คนนี้ได้รับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันก็คือ 50 60 55 65 70 50 60 80 แล้วก็ 60 ถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลดังกล่าว เรามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีผลลัพธ์เท่ากับซิกมา x หารด้วย n นะคะ นักเรียนต้องจำสูตรได้ด้วยเนาะซิกมา x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ลูกก็ต้องนำจำนวนทั้งหมดนะคะ มาบวกกัน 50 บวก 60 บวก 55 บวก 65 บวก 70 บวก 50 นะคะ บวกแป๊บนึงนะคะลูก ข้อมูลทุกตัวนะคะ มาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล นับไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หรือดูที่โจทย์กำหนดได้เลยก็คือหารด้วย 9 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนนำตัวเลขทุกตัวนะคะ มาบวกกันได้เท่ากับ 550 หาร 9 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 61.1 นะคะ นักเรียนหารได้อยู่แล้วเนาะ ครูอธิบายแบบเร็วนิดนึงนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายมาดูอีกข้อนึงนะคะ โจทย์ข้อ 20 บอกว่า พิมพ์ดาวขายดอกกุหลาบ 8 วันนะคะ ได้เงิน 245 276 นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 8 วัน ให้เราหามัธยฐานของจำนวนเงินที่พิมพ์ดาวขายดอกกุหลาบได้ การหาค่ามัธยฐานก็คือค่า ที่อยู่ตรงกลางหรือค่ามีเดียนนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนนำจำนวนทั้งหมดที่ได้ใน 8 วันขายดอกกุหลาบเนี่ยเรียงค่าจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย แล้วนักเรียนก็หาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก่อนอื่นครูเรียงก่อนนะคะ ครูเรียงค่าน้อยที่สุดก็คือ 242 เขียนตัวนี้แล้วกันนะคะ จะข้อถัดมาก็คือ 245 นะคะ แล้วก็ 248 249 253 254 แล้วก็ 256 นะคะ สุดท้ายก็คือ 276 เราเรียงค่าจากน้อยไปมากนะคะ การหามัธยฐาน แล้วหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะคะ เรามีข้อมูลทั้งหมดคือ 8 นะคะ 8 ตัว เราหารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 4.5 ก็คือตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 5 บวกกันนะคะ การนับตำแหน่งก็นับไปอย่างนี้ค่ะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นถ้า 8 เป็นจำนวนคู่ ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางจะมี 2 ตำแหน่งนะคะ นักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับมัธยฐานคือตำแหน่งที่ 4 249 บวกตำแหน่งที่ 5 253 แล้วหารด้วย 2 นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ลูกหาได้ก็จะได้เท่ากับ 251 เป็นค่ามัธยฐาน ตอบข้อขอไข่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในการติวข้อสอบซาเลเซียนนะคะ สวัสดีค่ะ